อย่าลืมกดแรงๆ ไลค์ Subscribe และก็กระดิ่งให้ทางช่อง YouTube ของ bitdroid ด้วยนะครับผม และถ้าชอบสามารถกดปุ่ม Thanks หรือขอบคุณ หรือมาร่วมก๊วนสมาชิกกับทาง bitdroid ได้นะครับ โดยรายละเอียดจะอยู่ใต้ description เลยนะครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวบิทดอยทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม หลายๆคนตื่นมาในวันนี้นะครับก็คงรู้สึกประหลาดใจและตกใจกันไปตามๆกันนะครับเพราะว่าราคา bitcoin เนี่ยร่วงลงมาแตะระดับ 25,400 เหรียญเลยทีเดียวนะครับผมใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับผมก็ร่วงหล่นลงมาอย่างรุนแรงเลยถ้าให้นับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันเนาะวัดกันเล่นๆนะครับผมวัดไปก็ไม่ได้อะไรถ้าให้นับเป็นเปอร์เซ็นต์จากเมื่อวานนะครับผมจากราคาเปิดเมื่อวานละกันอ่ะ บิทคอยน์เนี่ยลงมาถึงประมาณ 12% เลยทีเดียวนะครับผมนะถ้านับจากสัปดาห์นะครับเราก็จะพบว่า bitcoin ลงมาแล้วประมาณ 13% โดยประมาณนะครับผมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับผมและล่าสุดนะครับผมหากเราลองดูข้อมูลย้อนหลังนะครับสำหรับฝั่งตลาดฟิวเจอร์นะครับเราจะพบว่าตลาดฟิวเจอร์มีวัยรุ่นคริปโตนะครับผมพอแตกกันหรือคือโดนบังคับปิดสัญญาเรียกภาษาอังกฤษว่าเป็นการ liquidate นั่นแหละนะครับผมเพราะว่า margin ไม่พอเนาะโดนกินขา long กันยับเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่ามูลค่าทั้งหมดที่สูญเสียไปในเวลาเพียงสั้นๆไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงตรงนี้เนี่ยคือสูงกว่าพันล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับผมเป็นขา long ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์และที่เหลือเป็นขา short นะครับผมส่วนมากก็จะเป็น volume ภายในเวลา 12 ชั่วโมงเวลาที่อัดวิดีโอตอนนี้อยู่ที่ประมาณเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับผมก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมว่ามีวัยรุ่นโดนล้าง long ล้าง short ไปมากเท่าไหร่นะครับสำหรับแท่งแดงแท่งนี้เนาะเหตุผลหลักๆเลยนะครับที่ทำให้เกิดการ panic sell แรงขนาดนี้จนทำให้เทคนิคต่างๆเนี่ยผิดเพี้ยนไปหมดนะครับผมก็คือมีข่าวลือนะครับผมจากการเขียนข่าวแล้วกันของทาง Wall Street Journal นะครับผมตรงนี้ไม่รู้มีตัวอย่างหรือเปล่านะเอาเป็นว่า Wall Street Journal นะครับผมได้มีการเขียนระบุไว้นะครับว่า เหมือนกับเขียนประโยคกำกวมครับว่าตอนนี้ SpaceX ของ Elon Musk เนี่ยไม่ได้ถือ Bitcoin แล้วคือขายทิ้งไปหมดแล้วซึ่งมูลค่าที่ทาง SpaceX ขาย Bitcoin ไปเนี่ยมันคือโดยรวมประมาณ373ล้านเหรียญนะครับผมถามว่าเยอะไหมก็ ไม่ถือว่าเยอะมาก เพราะว่าถ้าเพื่อนๆยังจำได้เมื่อปีที่แล้วอะครับหลังจากมีการรายงานงบการเงินออกมา ทาง SpaceX นะครับผมได้รายงานงบการเงินออกมาว่า เขาได้มีการขาย Bitcoin กว่า 75%ที่เขาถืออยู่นะครับทั้งหมดก็คือ 75%จากทั้งหมดเนี่ยทิ้งไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ประมาณ 25%ที่เขาถือมาจนถึงทุกวันนี้ และล่าสุดข่าวของทาง Wall Street Journal ก็บอกว่าได้ขายทิ้งไปหมดแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเรายังไม่มีการ confirm ใดๆจากทาง SpaceX หรือทาง Elon Musk เลยนะครับผมแม้แต่นิดเดียวว่าสิ่งที่ Wall Street Journal เขียนตรงนี้เนี่ยมันคือความจริงนะครับ และนี่คือประโยคที่ Wall Street Journal เขียนไว้ครับ ก็คือ SpaceX wrote down the value of Bitcoin it owns by a total of เนี่ย 373 ล้านเหรียญ last year and in 2021 2021 ตรงเนี้ย and has sold the cryptocurrency นะครับผมเนี่ยไอประโยคเนี้ยนะครับผม and has sold the cryptocurrency ตรงนี้เนี่ยมันเลยเป็นประเด็นครับ เป็นการจุดประเด็นทำให้นักลงทุนทั้งหลายเนี่ย panic sell ทิ้งกันนะครับ ซึ่งบอกตรงๆนะครับในความคิดเห็นของแอดก็คือ มันจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะครับผมรวมถึงมูลค่าที่เขาขายตรงเนี้ยถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้คือมันไม่ได้เยอะนะครับ ก็เลยงงว่าตอนนี้เขา panic อะไรกัน หรือต่อให้อีลอน มัสขายจริง SpaceX ขายจริงเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมากมายขนาดนั้นหรือเปล่า คือในมุมมองแอดแอดมองว่าอาจจะเป็นเรื่องดีเสียอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่าจากที่เพื่อนๆรู้กันตั้งแต่ตลาดกระทิงรอบที่แล้วแล้วนะครับผมสาเหตุที่ราคาบิทคอยมันขึ้นเยอะๆมันมาจากแรง FOMO ที่ทางอีลอน มัสก์อยู่ดีๆ บอกว่าเทสลาจะรับชำระเงินด้วยบิตคอยนะครับพอจะจำได้นะใช่ไหมครับ อันนั้นคือการปั๊มรอบสุดท้ายก่อนที่จะไป ATH 62,000นะครับ นั่นแหละครับ เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้บิตคอยน์พุ่งแรงนะครับผมแน่นอนว่ามันมาจากการเขาเรียกว่าการ เหมือนเป็น อินฟลูเอนเซอร์เพียงแค่คนเดียวก็สามารถที่จะ manipulate ราคาของสินทรัพย์ตัวหนึ่งได้แล้วอะเพียงแค่ทำอะไรนิดเดียวทั้งที่ตัวเองอะไม่ได้เป็นเจ้าของแทบไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งนั้นๆเลย แต่ว่าก็มีการใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นมาเพื่อปั๊มราคาเหรียญมันจะออกมาในรูปแบบประมาณนั้น ในมุมมองแอดนะและพออยู่ดีๆเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเขาจะยกเลิกใช้ bitcoin ในการรับชำระ กับเทสลา เพราะ bitcoin ไม่รักโลกนะครับผม bitcoin ทำให้เกิดมลพิษเยอะไม่ยอมใช้พลังงานหมุนเวียน blah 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 นะครับผมนั่นก็ทำให้ bitcoin ลงอย่างรุนแรงนะครับประกอบกับช่วงนั้นเหมืองขุดที่จีนแตกพอดีด้วย ก็นั่นแหละ combo กันไปนะครับผมก็ลงอย่างแรงเลยนะครับ นั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมส่วนตัวแล้วแอดมองว่าการที่อีลอน มัสก์เนี่ยในปัจจุบันถ้าเขาขาย bitcoin ทิ้งไปหมดเลยนะครับตัวบริษัท SpaceX เนี่ยก็แปลว่าเขาไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับตัว Bitcoin อีกต่อไปแล้ว ต่อให้ตัวเขาเองอาจจะมีการถืออยู่แต่มันก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่โดยส่วนมากที่ทางบริษัทเคยลงทุนไป เคยลงทุนไว้อะคือมันก็ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แปลว่าเราจะไม่มีประเด็นเรื่องอีลอน มัสเนี่ยมา manipulate ราคาของ Bitcoin อีกต่อไปแล้ว ซึ่งโดยส่วนตัวแอดมองว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดียิ่งกว่าเดิมเสียอีกสำหรับ Bitcoin นะครับในมุมมองแอดนะในภาพระยะยาวเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องการคนพวกนี้เข้ามาเพื่อ manipulate ราคาสินทรัพย์ของเรา ให้มันแบบว่าผันผวนไปตามสิ่งที่คนคนเดียว พูดออกมาผ่านโซเชียลนะครับผมมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเนาะและนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้เกิดการ panic sell เมื่อเช้านี้นะครับผมซึ่งอย่างที่เน้นย้ำไปนะครับว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ยังไม่มีรายงานใดๆออกมาจากทาง SpaceX หรือ Elon Musk เลยจนถึงปัจจุบันนะครับผมถัดมาก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่อาจจะเข้ามากระทบด้วยนะครับผมก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัว Evergrande นะครับผมเอาจริงๆ Evergrande ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันกระทบมาตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วแล้วนะครับผมมันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่มากๆของทางจีนนะเนาะคือโดยรวมแล้วอ่ะจากข้อมูลนะเราทราบมาว่าหนี้ทั้งหมดที่ Evergrande เป็นเนี่ยคือที่ต้องชำระอะนะมันมีมูลค่าที่สูงมากๆเลยสูงถึงระดับประมาณ2%ของ GDP ประเทศจีนอ่ะต้องบอกว่ามันเยอะมากๆนะครับผม 2%นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับซึ่งนั่นทำให้สุดท้ายแล้ว Evergrande เนี่ยก็ยืดยาวนู่นนี่มาตลอดสุดท้ายแล้วล่าสุดเมื่อเช้านี้หรืออาจจะเป็นประมาณเมื่อคืนอารมณ์ประมาณนั้นนะแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับผม ทาง Evergrande ก็ได้ยื่นล้มละลาย Chapter 15 นะครับผมก็คือเนี่ยยื่นป้องกันอะไรเพื่อให้แบบว่ามันมีการมีเป็นไปตามกฎหมายมีการคุ้มครองมีนู่นนี่เรื่องเกี่ยวกับการล้มละลายเนาะก็ยื่นกับทาง US ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งข่าวนี้ก็อาจจะเข้ามากระทบบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่คงไม่เท่ากับเรื่องอีลอน มัสตรงนี้นะครับถูกไหมครับเข้าใจตรงกันเนาะเพราะว่าแน่นอนว่าส่วนตรงแอนนะสำหรับ เท่าที่ดูตลาดมานะก็คือโดยภาพรวมนักลงทุนเนี่ยคง บางคนอาจจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำว่า Evergrande คืออะไรถูกไหมครับอันนี้อารมณ์ประมาณนั้นแต่คงไม่มีใครไม่รู้จักอีลอน มัสถูกไหมครับและคนที่อยู่ในตลาดคริปโตซื้อ bitcoin ก็คงไม่มีใครไม่รู้ว่า SpaceX หรือ Elon Musk เนี่ยถือ bitcoin อยู่พอจะเข้าใจใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับ Evergrande แล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงแบบฉันไม่เห็นจำเป็นต้องรู้จักก็ได้นี่เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นอะไรแบบนี้เราก็เลยสามารถมีมุมมองได้ว่าไอ้ข่าว Evergrande ตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้กระทบอะไรมากแต่บอกไว้ให้รู้เฉยๆว่ามันมีเรื่องประมาณอย่างนี้นะแต่ว่าเรื่องของ Elon Musk ตรงนี้นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้นักลงทุน panic sell กันเมื่อเช้า อ่ะก็ยืดยาวไปหน่อยแต่ทีนี้เรามาดูเทคนิคกันต่อนะครับว่าเรามีมุมมองยังไงบ้างเนาะคือตามเทคนิคแล้วอ่ะตอนนี้นะตัว Bitcoin นะครับผม มันก็ panic ลงมาจนถึง 25,000 กว่าๆเนาะแล้วมันก็มีการ rebound กลับขึ้นมาบ้างแล้วนะครับการ rebound กลับขึ้นมาตรงนี้เรามองว่าในระยะสั้นถ้าไอ้แท่งเทียน ล่าสุดตรงนี้ที่จะปิดบ่าย3ซึ่งเราอัดตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งอะเนาะแต่ว่าคลิปอาจจะลงแบบ5โมงเย็นหรืออาจจะลงตอนทุ่มนึงอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีช่วงเวลาในการตัดต่อช่วงเวลาในการอัปโหลดด้วยนะครับผมคือถ้าเกิดว่า แท่งเทียนปิดสีเขียวๆอย่างนี้นะครับผมแอดมีมุมมองว่าราคา Bitcoin ในช่วงปลายสัปดาห์ที่เหลือนี้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปแตะแถวๆ27,000 ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม 27,000 เนาะทีนี้ 27,000 ตอนนี้มันเป็นแนวต้านหลักที่เรามองเอาไว้ในระยะสั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin ไม่สามารถผ่าน 27,000 ได้เนี่ยมันจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อ เหมือนกับว่า ลงไปทำ low ใหม่อีกรอบหนึ่งในมุมมองแอนนะ ประมาณนี้ครับคือ rebound ขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าแรงขายมันแผ่วลงแรงซื้อก็อาจจะแบบมีบางส่วนเก็บของนู่นนี่นะครับผม ก็อาจจะลงไปทำ low ใหม่ เป้าที่เรามองไว้คือด้านล่างตรงนี้แถวๆ 23,720 จนถึง 24,280 โดยประมาณ หรือ worst case จริงๆ เรามองว่าอาจจะลงได้ถึงแถวๆเกือบเกือบ2เกือบเกือบหลุด 23,000 หรืออาจจะหลุด 23,000 ไปนิดหนึ่งโดยประมาณตรงนี้นะครับผมนี่คือมุมมองทางลงว่าเออมันมีโอกาสจะลงอีกนะแต่เดี๋ยวแอดจะพาไปดูเหตุผล support เพิ่มเติมว่าเพราะอะไรอีกนะครับผมในขณะที่ถ้าราคา Bitcoin สมมติผ่านแนวต้านหลัก 27,000 ตอนนี้ได้เนี่ยเป้าหมายต่อไปคือเราจะขึ้นไปแตะ 28,130 อีกรอบหนึ่งทีนี้ ต่อให้ Bitcoin กลับขึ้นมาอยู่ในกรอบระหว่าง 27,000 ถึง 28,000 ตรงนี้เนี่ยเราก็ยังไม่มองว่า Bitcoin กลับตัวกลับเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะครับแอดยังมีมุมมองว่าจนกว่า Bitcoin จะกลับไปเหนือ 28,130 อีกรอบหนึ่งได้เนี่ยแอดจะยังมองว่า Bitcoin ยังมีความเสี่ยงที่จะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่ออยู่นะครับผมประมาณนั้นเพื่อทำราคาต่ำสุดใหม่ในระยะสั้นนะครับผมอันนี้คือมุมมองแอดในตอนนี้นะซึ่งแน่นอนว่าอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้ก็แล้วแต่มุมมองเอาไปปรับใช้กันเองแล้วกันนะครับผมแต่จากราคา Bitcoin ที่ฟื้นตัวขึ้นมาจากข้างล่างตรงนี้ รู้หรือเปล่าครับว่าเกิดจากเหตุผลอะไร ล่าสุดเรามีข้อมูลนะครับผมแต่ว่าคงไม่ต้องเปิดรูปแล้วก็พูดไปเลยเพื่อนๆลองไป search หาก็ได้นะครับผมว่า Coinbase Premium นะครับผมบวก 3% เมื่อเช้านะครับ Coinbase Premium คืออะไร มันคือ Index ที่ไว้ใช้วัดระยะห่างระหว่างราคา Bitcoin จากกระดานเทรด Binance เปรียบเทียบกับกระดานเทรด Coinbase ที่สหรัฐอเมริกา ทีนี้บวก 3% หมายถึงอะไร หมายถึงว่าราคา Bitcoin บน Coinbase เนี่ยมีราคาสูงกว่าที่ Binance ที่เป็นตลาดคริปโตหลักๆ ที่เขาใช้เทรดกันเนี่ยถึง 3%ซึ่งนั่นแปลว่ามีvolume การซื้อมากผิดปกติเข้ามาสู่ตลาด Coinbase เมื่อเช้านี้นะครับผม ทีนี้เราก็ต้องย้อนไปดูว่าแล้ว Coinbase มันมีอะไรที่แบบมีนัยสำคัญบ้าง แน่นอนครับ Coinbase คือตลาดหรือกระดานเทรด cryptocurrency ของสหรัฐอเมริกาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นตลาดที่มีวาฬนักลงทุนสถาบันรายใหญ่นะครับผมอยู่มากที่สุดของสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยแปลว่าวาฬเก็บของแถวช่วงประมาณ 25,000 ถึง 26,000 ตรงนี้ ด้วย volume ที่หนาแน่นพอสมควร มันเลยส่งผลให้ราคาเนี่ยดีดกลับขึ้นมาและพยายาม sideway พักฐานอยู่ในตอนนี้นั่นเอง ถ้าวาฬยังคงซื้อต่อไป โอเค เราเชื่อว่ามันคงจะผ่าน 28,000 ได้ แต่ว่าถ้าวาฬซื้อจบแล้วเรามองว่าอาจจะมีการ rebound ขึ้น เพื่อลงต่อก็ได้ แล้ววาฬอาจจะรอเก็บของที่เดิม หรืออาจจะรอเก็บของที่ต่ำกว่าอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปขึ้นอยู่กับว่าแนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผม ทีนี้ถ้าเราลองมาสังเกตดู indicator ต่างๆ เราพบอะไรบ้าง อย่างแรกคือ RSI 4 ชั่วโมงนะครับผม oversold แบบสุดๆ และตอนนี้เริ่มวกกลับมาแล้วนะครับผม คือต้องบอกว่าไอการที่ RSI 4H เนี่ย oversold ขนาดนี้เนี่ย เราไม่ได้พบเห็นมันมาตั้งแต่ช่วงประมาณไหนเนี่ย อันนี้คือ RSI 6.15 เลยนะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้ RSI ต่ำกว่า 10 เนี่ย เราเกิดขึ้นครั้งล่าสุดคือ 10 มีนาคมนะครับผมที่ต่ำกว่า 10 นะ แต่ก็ยังต่ำไม่เท่ารอบนี้นะ เออ 10 มีนาคมคือ dip นี้แล้วเกิด V-shape recovery นะครับผม หรือตรงนี้ก็ยังไม่ต่ำกว่า 10 ช่วง 11 พฤศจิกายน ตรงนี้คือ FTX แตกถูกไหมครับ หรือ Luna Crash นี่แหละแอดจำไม่ได้สักอย่างนึงอ่ะ เออ นั่นแหละแถวๆนั้นอ่ะ เนี่ยเราไม่เคยเห็นว่ามันมี RSI ที่ลงต่ำขนาดนี้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีว่าการที่ RSI เนี่ยลงต่ำกว่า 30 มันหมายถึงสิ่งที่เรียกว่า oversold ถูกไหมครับ oversold หมายถึงอะไร หมายถึงว่าแรงขายมันมากจนเกินไปแล้ว และมีความเสี่ยงที่ขา short ทั้งหลายเนี่ยจะโดนล้างได้ อาจจะเกิด short squeeze ได้ เพราะว่าแรงซื้อมันจะค่อยๆ กลับเข้ามาแทนที่นะครับผม นั่นคือสิ่งที่ตอนนี้เรา expect หรือคาดหวังไว้ และมีข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติมจากตัว stochastic 4 ชั่วโมงด้วยว่า ตอนนี้มันเริ่มทำ higher high แล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งมันแปลว่าแรงซื้อเข้ามาเยอะกว่าก่อนหน้านี้นะครับ นั่นทำให้จะมีการ short squeeze ของ BTC เกิดขึ้นในเร็วนี้ จะ short squeeze อย่างเบาก็คงจะ 27,000 ตามเป้าที่เรามองไว้ แต่ถ้าจะ short squeeze แรงๆ ก็อาจจะได้ถึง 28,000 ตามที่เรามองไว้ และถ้ามันสามารถปิดเหนือ 28,000 ได้เมื่อไหร่เนี่ย ภาพที่เรามองก็คือมันจะเริ่มกลับเป็นขาขึ้นในระยะสั้น ขาลงตรงนี้น่าจะจบลงแล้ว แต่การที่จะกลับไป 2 เหนือ 28,000 ได้อีกรอบหนึ่งอะในมุมมองของแอร์ก็คือมันต้องมีข่าวอะไรสักอย่างที่เป็นข่าวดีมาช่วยผลักดันอย่าง Bitcoin Spot ETF หรืออาจจะเป็นทาง SpaceX ออกมาบอกว่าเฮ้ยเรายังถือ Bitcoin อยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ขายตามข่าวลือที่เขาลือๆกันนะครับผมอาจจะดีดกลับขึ้นกลับมาที่เดิม 28,000 29,000 อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าไม่มีอย่างนั้นแอดมองว่าขึ้นได้ถึง 28,000 ก็สุดยอดแล้วสำหรับ Bitcoin ในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะเป็นภาพประมาณนี้เนาะทีนี้ขยายไปที่ภาพ Daily เรามองเห็นอะไรบ้าง เรามองเห็นว่า RSI Daily เนี่ยลงไป oversold เป็นครั้งแรกนะครับผมใน รอบเท่าไหร่อ่ะเกือบเกือบครึ่งปีอ่ะ เออ เพราะ Bitcoin ไม่ oversold เลยบน Time Frame Daily มาประมาณครึ่งเกือบเกือบครึ่งปีแล้วนะ อ่ะ และที่มันลง RSI ลงไปต่ำถึงระดับ 21 ตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าต่ำที่สุดเลยนะครับผมนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว หรือก็คือปีกว่าๆแล้วนั่นเอง 1 ปี 2 เดือนโดยประมาณนะครับผมที่ RSI ไม่เคยลงต่ำในระดับนี้นะครับ ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเล็งเห็นนะครับว่ามันเป็นคล้ายๆกับโอกาสละกันหรือ opportunity ในการที่แบบว่า บ่งบอกว่าราคาซื้อมันดูเป็นราคาที่ดี และความเสี่ยงด้านขาลงมันเริ่มต่ำลงเรื่อยๆ เพราะมันมีไอ้ dip ที่เป็น panic sell แบบนี้เนี่ยแหละนะครับผม และบน time frame daily เราก็จะเห็นว่า stochastic เนี่ยก็กำลังจะ oversold แล้ว และดูภาพเหมือนกับพยายามจะกลับตัวขึ้นแล้วนะครับผม ในขณะที่ภาพ weekly ตอนนี้เรากำลังลุ้นอะไร เรากำลังลุ้นให้เกิด นี่ครับ Hidden Bullish Divergence กับ RSI Weekly แต่ยังไม่ confirm นะครับผม ถ้ามันจะเกิดจริงๆ เนี่ย ก็ต้องรอให้แท่งเทียน weekly ปิดก่อน และต้องปิดแบบเป็นแท่งเขียวที่ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ในมุมมองของแอดนะ แอดถึงจะมองว่าเออมันเกิด hidden bullish divergence แล้ว และอาจจะส่งผลทำให้ราคา BTC เนี่ย rebound แรงได้นะครับผม นี่คือเหตุผลทั้งหมดครับ ที่ทางเราเริ่มมองว่า Bitcoin มี potential แล้วกันในการที่จะ rebound กลับนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปในระยะสั้นเรามองแค่ 27,000 ถึง 28,000 โดยประมาณนะครับผมยังไม่มองมากกว่านั้น ยกเว้นว่าจะมีข่าวอะไรเซอร์ไพรส์เราในทางที่ดีเนาะทีนี้จะพามาดูเหตุผลสนับสนุนหลักใหญ่ๆ บนภาพใหญ่ ที่ตอนนี้เราต้องนำมาตัดสินใจละว่าแบบเออถ้าผ่านถ้าลงไปต่ำกว่าจุดนี้มันจะไปจุดนี้ ถ้ามันไม่ลงต่ำกว่านี้มันน่าจะ rebound กลับอะไรประมาณนั้นนะครับผมอย่างแรกสิ่งที่เราใช้ก็คือตัวเดิมครับหลังจากที่เพื่อนๆเคยได้ดูผ่าน YouTube อะเนาะก็คือตัว Gaussian Channel หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีแล้วเพราะแอดพูดบ่อยมากๆนะครับผม Gaussian Channel อย่างที่แอดได้เน้นย้ำไปนะครับว่าถ้าหากราคา Bitcoin เนี่ยกลับลงมาใน Channel อีกรอบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย เพราะว่าโดยปกติแล้วการกลับลงมาใน Channel เนี่ยหมายถึงว่า Bitcoin กำลังมุ่งหน้าสู่ตลาดหมีอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโดยปกติทุกครั้งแล้วถ้าเราลองย้อนไปดูเนี่ยการกลับลงมาใน Channel เนี่ยมันมักจะพาราคา Bitcoin เนี่ยลงไปหลุดขอบล่างของ Gaussian Channel เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ขอบล่างของ Gaussian Channel ของเรามันคือ 21,000 เหรียญโดยประมาณนะครับใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยน time frame ก่อนใช้ time frame 5 วันนะครับ 21,000 เหรียญโดยประมาณนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูดีๆ ก็แปลว่าราคา bitcoin ยังไงก็หลุดต่ำกว่า 21,000 แน่นอน ถ้าจะให้พูดแบบนั้นนะครับผมอาจจะลงไปต่ำกว่า 20,000 ด้วยซ้ำนะครับ ก็มีความเป็นไปได้อยู่ นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแท่ง 5 วันของ Bitcoin กำลังจะปิดลงในวันพรุ่งนี้เช้า เพราะฉะนั้น Bitcoin ยังมีเวลาในวันนี้จนถึง 7 โมงเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ครับ ที่จะปิดราคากลับมาอยู่เหนือขอบบนของ Gaussian Channel ให้ได้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งนั่นคือราคา 26,961.68 เหรียญนะครับผมถ้าเอาตัวเลขกลมๆก็คือขอแค่ปิดเหนือ 26,960 ได้ ก็ดูโอเคแล้วนะครับผม Bitcoin จะกลับมาปลอดภัยอีกรอบและทิ้งพวก Panic Sell เอาไว้กลางทางนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น แล้วในกรณีที่มันทำไม่ได้ล่ะ โอเค ในกรณีที่มันทำไม่ได้ครับ เราก็มีเหตุผลลองมาสนับสนุนเล็กน้อยว่า โอเค มันอาจจะแบบว่าไม่ถึงขนาดลงไปต่ำกว่า 20,000 นะ บางทีมันอาจจะหยุดแค่ 24,000 ก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะ 24,000 เนี่ย มันคือเส้นกึ่งกลางของ Gaussian Channel บน Time Frame 5 วันนะครับ รวมถึงเป็นของแถวๆของตัว Time Frame Weekly ด้วยนะครับผมคือใกล้เคียงกันเลยนะครับ Time Frame Weekly อยู่ที่ 24,350 เหรียญ แต่ว่า Time Frame 5 วันจะอยู่ที่ 24,000 เป๊ะๆ โดยประมาณนะครับผม ซึ่งไอแนวรับตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแนวรับใหญ่ที่อาจจะรับ Bitcoin รอบนี้สำหรับขาลงได้นะครับผม เหตุผลก็เพราะถ้าหากอ้างอิงจากตลาดกระทิงรอบที่แล้วช่วงปลายเดือนกันยายน เราจะสังเกตเห็นว่า Bitcoin เคยลงมาแตะเส้นกึ่งกลาง และมีการดีดกลับอย่างรุนแรงจนทำ higher high อีกรอบหนึ่งตรงนี้ส่งผลทำให้ Bitcoin ทำ ATH ล่าสุดคือ 69,000 เหรียญนะครับผม นี่คือสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นยังไม่อยากให้เพื่อนๆตัดความหวังทิ้งไปในกรณีที่สมมุติพรุ่งนี้เช้า Bitcoin ปิดต่ำกว่า 26,960 ยังไม่อยากให้เทใจไป 100% นะครับว่า Bitcoin จะลงไปต่ำกว่า 20,000 ในรอบนี้ อยากจะให้เผื่อใจไว้นิดหนึ่งว่า 24,000 อาจจะเป็นจุดที่ Bitcoin รับอยู่ได้ และอาจจะมีการเด้งกลับจนทำ higher high ไปถึงจุด mid top ได้เหมือนเดิม ทุกอย่างยังคงตามเป้าเดิมก็คือเหนือ 42,000 ขึ้นไปได้อยู่นะครับผมก็อย่าเพิ่ง panic อะไรกันมากมายขนาดนั้น ยกเว้นว่าสุดท้ายแล้วจะมีการปิดแท่ง 5 วันหลุด 24,000 ตรงนั้นแอดจะไม่มีข้อครหาใดๆแล้วครับ แอดจะบอกว่า BTC กำลังลงกลับไปสู่ตลาดหมีอีกรอบหนึ่ง และจะลงไปต่ำกว่า 20,000 อย่างแน่นอน แอดจะสรุปให้อย่างนั้นเลย ถ้าหลุด 24,000 นะครับ แต่นะครับ แต่หลุด 20,000 แต่แอดไม่ได้บอกว่าจะทำจุดต่ำสุดใหม่นะ ตอนนี้เรายังไม่มีเทคนิคตัวใดนะครับ ที่บ่งบอกเลยว่า Bitcoin จะมีโอกาสทำจุดต่ำสุดใหม่ ไม่ว่าจะข้อมูล on chain หรือว่าเทคนิคใดๆก็ตาม สิ่งที่อาจจะทำก็คืออาจจะลงมาแถวๆใกล้ๆจุดต่ำสุดเดิมอีกรอบ หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำอาจจะลงแค่ 18,000 เราพาไปดูครับ จริงๆเราพาไปดูตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์แล้วถูกไหมครับ คือเราก็มีแนวรับของเราอยู่แล้วถูกปะเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่ว่าเราก็มีแนวรับกำหนดไว้ให้หมดแล้วว่าเรามี 22,000 เรามี 25,000 เรามี 18,000 เรามี 16,000 อะไรพวกเนี้ยนะครับผมมันมีอีกหลายแนวรับมากมายที่อาจจะรับบิตคอยอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นการหลุด2ลงไปใต้ 20,000 เนี่ยเป้าแรกเราจะมอง 18,000 กว่าๆก่อน เป้าที่ 2 เราจะมองแค่ 16,000 นะครับผมส่วนด้านล่างตรงนี้ก็เก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่มีแนวโน้มใดๆที่ราคาบิตคอยจะลงไปได้ถึงขนาดนั้นนะครับผมในมุมมองแอดตอนนี้นะ และเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันลงมาที่ไหน เห็นไหมครับว่าแนวรับของเราเนี่ยพอดีไหม 25,500 โดยประมาณ เห็นไหมครับ มันลงมาพอดีและไม่หลุด ก็แปลว่าอะไร แปลว่า Bitcoin เนี่ยถือว่ายัง sideway ในกรอบ 25,530 จนถึง 31,000 อยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นรูปแบบขาลงในภาพใหญ่อย่างเต็มตัวแต่อย่างใด ยังปลอดภัยอยู่ และอย่าลืมเราก็ยังมี 24,000 ที่เป็นเส้นกึ่งกลางของ Gaussian Channel อยู่ เพราะฉะนั้นด้วยจุดนี้ Bitcoin ยังมีโอกาสที่จะกลับตัวได้เสมอครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งคิดว่า Bitcoin จะเหมือนกับว่าเสียโมเมนตัมทุกอย่างไป หรือว่า Bitcoin is dead Bitcoin มันตายแล้ว อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะครับ ทุกๆอย่างมีทางแก้ไขทุกๆอย่างมีทางรับมือนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิด เราก็หาแผนรับมือในทิศทางตรงกันข้ามไว้เท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนว่าแอดก็แชร์แผนพวกนี้ไปตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์แล้วรวมถึงสัปดาห์ก่อนๆด้วยว่า Bitcoin ต่อให้เรามองว่ามันจะไปเป้าไหนก็ตาม แต่ว่าเมื่อต้นสัปดาห์จำได้ใช่ไหมครับว่าแอดมองว่ามันจะต้องลงมาก่อน ซึ่งแน่นอนว่าแอดมองว่ามันอาจจะลงแค่ 27,000 กว่าๆโดยเหตุผลอะไรก็ตามที่พูดไปก่อนหน้านี้คลิปที่แล้วนะครับผมถ้าใครไม่ได้ดูก็เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับผม แต่ปรากฏว่ามันก็ลงมาเกินกว่าที่คาดนะเนาะเพราะว่าแบบอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ panic sell อ่ะคือเราก็ไม่ทันคาดคิดมาก่อนคือเราไม่รู้อ่ะเราไม่มีทางรู้เลยว่าอยู่ดีๆมันจะมีข่าวร้ายอะไรอยู่ดีประโคมเข้ามาถูกปะครับมันก็เลย add value ตรงนั้นเพิ่มเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบมันลงแรงกว่าที่แอดคาดคิดเอาไว้แต่ไงก็ตามแอดก็ยังไม่หมดหวังครับเพราะว่าสุดท้ายต่อให้มันลงแรงกว่าที่แอดคิดมันก็ยังไม่ได้หลุดกรอบ sideway ของ Bitcoin แต่อย่างใดนะครับผมภาพก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับซึ่งถ้าสุดท้ายแล้วมันหลุดจากสิ่งที่แอดพูดไปอันนั้นเราก็ค่อยเปลี่ยนมุมมองกันและแอดก็จะมาสรุปอีกทีว่าโอเค Bitcoin เข้าสู่ตลาดนี้อีกรอบนึงแล้วจะระยะสั้นหรือระยะยาวอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมภาพมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยว่าอย่าเพิ่ง panic กันมาก เพราะว่าลงแค่นี้เองนะครับผมถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย เรียกได้ว่าตรงเนี้ยไม่เรียกว่าลงเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าถ้าใครผ่านไอ้ช่วงเวลาตรงนี้มาเนี่ยก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับว่าความรู้สึกมันต่างกันเยอะนะครับผมต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้เหมือนแบบในมุมมองแอดคือเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนั่นเองอะก็คือเหมือนกับมันยังอยู่ในภาพที่แบบไม่ได้น่าเกลียดอะไรอะการลงแบบเนี้ยนะครับผมแต่แบบคือผ่านตรงนี้มาได้อะมันหรือว่าแบบเคยผ่านในช่วงอย่างนี้ หรือผ่านช่วงอย่างนี้มาได้มันก็แบบ เล็กน้อยอะในมุมมองแอดนะครับผมแต่สำหรับบางคนที่เล่นฟิวเจอร์เขาก็อาจจะหรือเป็นแบบมือใหม่หรือว่าเพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ยอาจจะรู้สึกตกใจกันบ้าง แต่ก็แบบก็ต้องเตือนๆกันเอาไว้เนาะว่าแบบอย่า panic มากนะครับผมตลาดคริปโตมันก็อย่างนี้แหละก็ต้องพูดอีกรอบนึงว่ายินดีต้อนรับสู่ตลาด cryptocurrency นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าหากอยากจะได้การอัปเดตอะไรแบบเนี้ยหรือแบบมีคำถามสงสัยอะไรอยากจะคุยกับแอดโดยตรงเนี่ยก็สามารถ สมัครสมาชิกเข้ามาได้กดปุ่มจอยด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะและสำหรับวันนี้แอดก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ